ากเลยได้ร้องเพลง Girls Love ครั้งแรกนะคะครั้งแรกเป็น
อืม
โอ เอส ที ค่ะสำหรับเอ่อ Series Four Elements ใช่ค่ะ
เพลงเราเป็นไงบ้างคะมันเล่าเรื่องราวยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เขาให้โจทย์มาเขาก็บอกเลยว่าก็คือดินน้ำลมไฟ แล้วก็ต้องการให้ร้องเป็นภาษาอังกฤษ ต้องการ feel แบบอลังการอลังการเป็นแบบเป็นแบบดิสนีย์ดิสนีย์
อ่า
แบบแบบออเคสตราจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
เราก็ ใส่ตัวเข้าไป
อ่าต้องเป็นทาทาเลยทีนี้
ก็ใช่นะ <laughs> ก็ใช่นะถึงถึงถึงได้ถึงได้รับที่จะร้องค่ะ
พอมันมาบวกกับเสียงร้องของเราแล้วก็ภาพน้องๆที่เปิดตัววันนี้มัน feel มันเป็นยังไงบ้างพี่ทา
เป็นยังไงบ้าง
คือคือชื่นใจที่ที่แบบในที่สุดก็มีคนได้ดึงเรามาร้องเพลงซีรีส์แบบนี้สักที เพราะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ร้องเป็นวายหรือยูริไหมหรือจะมีใครนึกถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่พอได้เป็น Girl Power ก็ดีใจค่ะดีใจ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็มีแอบแบบเฮ้ย ฉันอยากร้องนะติดต่อฉัน
มี มี มีทั้งอยากร้องอยากเล่นแล้วอย่างนี้ดีกว่าแต่เล่นก็คงเป็นต้องเป็นเล่นเป็นแม่ละมั้ง
อ่า เอาแล้ว
<laughs> เล่นคงเป็นเล่นเป็นแม่
แสดงว่าเราก็แบบแอบเป็นแฟนมาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
คือดูค่ะต้องดูคือต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้คือด้วยด้วยกระแสและหลาย ๆ อย่างเนอะมันมันมาค่ะก็ก็แล้วก็ก็ก็ดีละค่ะ แอล พี จี คิว เอ ไอ มากันให้ครบให้หมดเลย เราเปิดเผยกันแล้วนี่
อ่าแสดงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่อมาหลังจากนี้ทาทาก็ลองพิจารณาใช่ไหม
เมื่อกี้คุยหลังเวทีแล้วค่ะแน่
ข่าวดีบ้างไหมคะ
ข่าวดีเรื่องอะไรคะถ้าแต่งงานนะไม่มีแน่
ได้เล่นนะ
ๆ ค่ะ บอกเลย
เล่นเล่นซีรีส์
โอ้
ยูริ
ไม่ไม่ได้คิดถึงนะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ติดนะ
อืม
เล่นได้ เล่นได้หมดค่ะ สามารถสามารถแต่ว่าได้ร้องเพลงวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆแฟนคลับน่ารักมากแบบ
อ่า
แบบเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อห้าวันที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็กระแสก็ดีมากๆ แล้วก็ทุกคนก็ก็ก็มาชมกันในคอมเมนต์เยอะมากเลยขอบคุณนะคะ
หลายคนแบบอาจจะคิดถึงเสียงร้องของพี่ทาในไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะนี้ก็เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็น เป็นเพลงที่ไม่แบบไม่ได้ร้องนานมากถ้าเป็นเพลงเพลงของตัวเองอะนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเพลงใหม่ ก็เป็นในหลายในรอบหลายปีอะค่ะ เป็นมีห้าหกปีอะ
หลักหลักห้าหกปี
เกินหรือสิบก็ไม่รู้
อ่ะ วันนี้ก็เลยแบบว่าจัดเต็มเลย
ค่ะ
จะเต็มค่ะจะเต็ม
อ่า
อย่างวันนี้มาเจอน้องๆนักแสดงเป็นไงกันบ้างคะหลังเวที
น่ารักค่ะน่ารักทุกคนเลยคือ คือบางคนเคยเจอบ้างแล้ว บางคนยังไม่เคยเจอ ทุกคนก็น่ารักค่ะ แบบมือไม้อ่อนน่ารักทุกคนเลย
อ่า
สวยกันทุกคนเลย
อ่า โอเคขอฝากเพลงนี้แล้วก็ซีรีส์
อ่ะให้พี่ทาฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
ก็
เรื่องนี้
ฝาก โอ เอส ที นะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์นะคะ The Four Elements นะคะ ก็ช่วยกันผลักดันไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าคนต่างชาติจะได้ดูกันเยอะๆ เพราะตัวนี้ก็มีแฟนคลับจีน มีแฟนคลับอะไรมากันเยอะแยะไปหมดนะคะ คนไทยดูอยู่แล้วเรา support กันเองนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
ส่วนอนาคตจะได้เห็นทาทาเล่นมาแล้วก็ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะ
<laughs> เผื่อเผื่ออนาคตจะได้เห็นทาเล่นเหรอ ก็
อ่า
ก็ถ้า
ก็น่าสนใจ
น่าสนใจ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 
นะ บทบาทใหม่
รุ่นนี้จะให้เล่นได้ด้วยเหรอ
อะไรใหม่ๆไหมพี่ทา
มันมีนะมีคนเล่นได้
อ่ะลองดูนะคะ ถ้าใครเขียนบทมาสำหรับผู้หญิงสี่สิบกว่าก็โอเคค่ะ
อ่าเสนอมาเนาะ
<laughs> ค่ะ
พี่ทาคะขออนุญาตอัปเดตสุขภาพนิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ สุขภาพดีค่ะสุขภาพดีมาก
ค่ะ
ต้องต้องบอกเลยว่าดี ดีทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ดี
แสดงว่า แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็แบบไม่ต้องมีอะไรน่าเป็นห่วงมากแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้สดชื่น สดใส แจ่มใส พร้อมลุยงาน จริงๆก็ลุยกันมาสักพักแล้วค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะวันนี้ก็ดูสดใสขึ้นจริงดูแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นด้วยนะ
เออสวยขึ้นด้วยใช่
ขอบคุณค่ะ <laughs> พยายามค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือทาทาพร้อมรับงานเลยใช่ไหมคะ
พร้อมรับงานค่ะ เต้นได้ค่ะทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะ
อ่าเพราะก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอยู่
ค่ะ คือก่อนหน้านี้ปีกลางปีที่แล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงมากต้องบอกเลย แล้วก็แล้วก็เป็นจุดที่พลิกพลิกเลยแหละ ก็บอกกับตัวเองบอกว่าไม่ได้แล้ว ถ้าปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวละ ต้องกลับมาสุขภาพดีดูแลตัวเอง จะได้อยู่กับลูกไปนานๆ
ไอ้จุดที่พี่ทาพลิกนี่คือยังไงนะคะที่พี่ทาเกิดอะไร
<laughs> ตื่นนะคะ ตื่นค่ะ ตื่น ตื่น เฮ้ยมีมีคนมาปลุกเอ้ยไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูแล
ต้องดูแลตัวเองก็เลยแบบไปเก็บเก็บตัวเยอะเลย เก็บตัวแบบดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องการกินการนอนเอ่อเรื่องโรคเรื่องอะไรก็แบบ หาคุณหมออย่างจริงจังเอาให้หายเอาให้แบบสดชื่น ตอนนี้ก็ดีดีเลยค่ะ
ตอนนี้เราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะในด้านไหน
ดูแลตามเหมือนผู้หญิงอายุสี่สิบห้าทั่วไปอะค่ะ แต่ต้องดูบ้างค่ะ ไม่ใช่ไม่ดูเลย
อ๋อ
ที่ผ่านมามัวแต่แบบไปทำงานบ้างหรือไปแบบไปโฟกัสกับเรื่องอื่น โดยที่แบบไม่ได้นึกถึงว่าแบบเฮ้ยตัวเองต้องแบบคนเราอ่ะทุกคนต้องมี self love เกิดขึ้นต้องแบบรักคำว่ารักตัวเองอ่ะจริงๆหลายคนก็แบบ ถ้าไม่มีคนเป็นเหมือนทาปะนะที่เวลาคนมาบอกว่าแบบ รักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆแบบก็รักอยู่ไม่เห็นจะไม่เข้าใจเลยว่าไม่รักยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ววันนี้คือโอเค พอคำว่ารักตัวเองให้มากๆนั่นก็คือการดูแลตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูแล ตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกแล้วก็แล้วก็ สมองทุกอย่าง everything ตอนนี้ดี
คุณหมอมีห้ามคุณหมอมีห้ามอะไรบ้างไหมคะข้อห้ามเลย
บางทีเขาห้ามแต่เราก็ทำนะคะ ต้องบอกงี้ก่อนก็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  ต้องเลิกดื้อค่ะ
อืม
แก่แล้วจริงๆ ต้องใช้คำนี้แก่อายุมากแล้วจริงๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้เยอะเหลือเกิน มันก็ต้องแบบคอยระวังอะนะคะ เพราะยังไงก็ยังอยู่อยากทำงานตรงนี้อยู่ตรงนี้ร้องเพลง
อ่า ลูกชายให้กำลังใจไหมคะ
ให้ทุกวันค่ะ
อ่า
ทุกวันแล้วเป็นไม่ไม่ต้องให้กำลังใจก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเราด้วย ฉะนั้นก็เป็นเป็นพลังที่ดีที่สุดของทา
ในวัยเก้าขวบใช่ไหมคะน้องเพลงตอนนี้เก้าแล้วเป็นยังไง
เก้าค่ะเรเก้าขวบค่ะ
เป็นไงคะ
บ้างตอนนี้
เอ่อ น่ารักมากเลยอะเรแบบ คือลูกทุกคนก็คงน่ารักสำหรับทุกคนนะเนาะแต่สำหรับทาทารู้สึกว่าแบบ เอ่อทำทำตอนแรกทามองว่าเฮ้ยทาไม่ได้คิดว่าทาจะ enjoy เขาอายุเท่านี้มากเพราะว่าเห็นเด็กอายุเก้าขวบหลายๆคนคือแบบบางทีก็แสบมากบางทีก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่คือแต่เรเขาเป็นเด็กที่แบบ caring เขาเป็นเด็กที่แบบ มีสัมมาคารวะดีอันนี้ก็แบบโอเคละเพราะว่าแม่ <laughs> เน้นมากก็ต้องมือไม้อ่อนอยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยจะมีก็เรื่องภาษาตรงๆแบบ พยายามมากเขาก็พยายามจะพูดภาษาไทยให้ได้แต่เขาก็จะแบบพูดไม่ค่อยชัดแล้วเขาจะอายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ว่าน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โตเป็นหนุ่มละโตเป็นหนุ่มแต่ก็ปากหวานปากหวานแม่สวยแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคพอละไม่ต้องมีใครไปชมเรามากมีลูกเป็นพอ
มีมาทางร้องเพลงเหมือนพี่ทาบ้างไหมคะ
ร้องค่ะร้องเพลงชอบร้องเพลงตอนนี้เออเรเรียนโขน
อ๋อ
เรเรียนโขนค่ะเป็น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 ตัวพระ จริงจังค่ะจริงจังเรียนเรียนแบบใส่จงแบบสีแดงนาฏศิลป์แบบชอบชอบมากชอบแบบ ชอบมาทางนี้แล้วชอบอะไรที่แบบลึกซึ้งอ่ะ
อ่า
อือหือ
คืออะไรก็ตามที่เป็นแบบแบบ ต้องลึกซึ้งอ่ะเขาจะชอบเขาจะอินมากเขาต้องแบบมีประวัติมีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแบบลำแบบเต้นเต้นบาหลงบาหลีอะไรอย่างเงี้ยเต้นได้หมดตาเตอไปหมด
เออ
ก็โอเคดีดี
อันนี้ อันนี้คุณแม่แนะนำหรือว่าน้องแบบเลือกเลยว่าแบบอยากเรียนโขน
เขาดูเองค่ะเขาดูเองเขาดูเองแต่เขาก็เหมือนมาเหมือนทาเลยนะก็มาสายเต้นก่อนตอนแรกทาก็มาสายเต้นก่อนแล้วก็ค่อยไปไปสายร้องก็ก็เหมือนกันเลย เหมือนมาแล้วก็ตีระนาดอะไรอย่างเงี้ยคือชอบอะไรไทยๆบางวันวันดีคืนดีก็จะลุกขึ้นมาลำให้แม่ดูแล้วก็แบบนี่เป็นลูกใช่ไหมปกติดีนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีมีอะไรมาเข้าเข้าสิงใช่ไหมลูกเออบางทีตกใจจริงๆอยู่ดีนางก็ขึ้นตั้งฉากขึ้นมาโอ้ โอเคเลใช่ไหมเออเลค่ะ
เราเราก็เป็นแม่เราก็ภูมิใจใช่ไหมคะว่าแบบอุ๊ยลูกเราแบบ
มีทั้งภูมิใจมีทั้งกลัวนะคะ อยู่ดีๆนึกออกไหมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ดีก็
เออเออ
เออลำขึ้นมาอู้ตายแล้วเออองค์อะไรลงหรือเปล่าลูก
เออน่ารักโอเคขอบคุณนะคะ
อ่าพี่ทาขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ทาขออินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ
นะครับ